สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์นะครับ วันที่ หก นะครับ เดือนกันยายนพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผม ตอนเช้าๆนะครับ วันศุกร์ก็จะพาเพื่อนๆมาเลาะชมวิวกันนะครับ เส้นทางไปบ้านน้องปูเนาะนะครับ ในทางนี้มีบ้านน้องครูนะครับ หรือว่าบ้านตุ้งเต้เนาะ นะครับ บ้านตุ้งคำหินโอ่งนะครับ ก็ไปได้นะครับเส้นนี้นะครับผมเนาะ วันนี้ต้นยูคาแล้วก็วิวสวยนะครับ ทุ่งนาข้าวสวยเขียวงามเต็มทุ่งเลยนะครับ เส้นนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ อาจจะ <coughs> เส้นนี้ไม่ค่อยมีรถยนต์วิ่งผ่านมาเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่า จักรยานนะครับ <coughs> ว่าเส้นนี้ไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านสักเท่าไหร่เนาะ นานๆจะมีอยู่นะครับผมเนาะ ส่วนมากก็รถมอเตอร์ไซค์รถไถรถอะไรนะครับประมาณนี้ครับ รถยนต์ไม่ค่อย เห็นวิ่งผ่านสักเท่าไหร่นะครับ แถวนี้ก็เขาก็ตัดข้าวกันแล้วเห็นไหมตัดข้าวอะไรไหม เห็นไหมเป็นเขียวๆสวยๆงามๆนะครับ ต้นต้นข้าวมันใบข้าวมันเสมอกันเนาะ แถวนี้ก็ยังยังไม่ได้ทำใหม่นะครับยังไม่ได้ทำทำถนนใหม่เนาะ นะครับถ้าเขาทำใหม่ก็จะดีอยู่นะครับ เหมือนขึ้นเขาเนาะ <laughs> พาเลาะ นะครับเลาะไปเรื่อยๆนะครับชมบรรยากาศไปด้วยนะครับผมเนาะ ชมวิวไปด้วยนะครับวิวสวยๆนะครับผมทุกท่าน เป็นเส้นทางไปบ้านน้องโค หินอม คุ้งคำ นะครับบ้านป่าใต้นะครับ นะครับเส้นนี้นะครับผมเนาะ เป็นทางลัดนะครับทุกท่าน ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็หัวใจทุกๆดวงเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม อันนี้พาพา พาทุกท่านเลาะยาวเลยนะครับผม เลาะยาวเลยนะครับ มุ่งหน้าตรงไปเลยนะครับผมเนาะ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางไปบ้านป่าใต้เนาะ หรือว่าบ้านน้องสารานะครับ นะครับ เส้นนี้นะครับผม วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับผมเนาะ แจ่มใสมากเลยนะครับผม บรรยากาศก็ดีด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับผม สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็จะขอ จบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับผมในหน้าที่การงานนะครับ ขอให้ทุกๆท่านจงร่ำร่ำรวยๆนะครับโอ้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะขอลาทุกๆท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ